แล้วงานวิดีโอล่ะพี่
งานวิดีโอให้ iPhone ครับแต่ว่ามันจะมีบางความละเอียดอย่างเช่น
จริงเหรอพี่ เฮ้ย
โฟร์ เค สามสิบ อย่างเงี้ย
ครับ
ตัวมี่ดันทำกันสั่นได้ดีกว่า
เฮ้ย ได้ไงวะ มีชนะวิดีโอ iPhone เนี่ยนะ
คือตัวเนี้ยมันย้วย
อ่าอ่าอ่านึกออกพี่นึกออก
เออ ทั้งทั้งที่แบบเดินด้วยกันเนี่ยพร้อมกันเนี่ยกลางวันอะ iPhone อะอยู่ดีปุ๊บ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 อย่างนี้เลยอะ
ย้วย
ถ้าเกิดถามว่าเรื่องวิดีโอเรื่องสีต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าวิดีโอที่เขา render ออกมาเนี่ยโคตรเทพเลย สีรายละเอียดเสียงสามอย่างนี้คือโคตรจะ
อืม
perfect
I wanna take you to a place not very far from here.
ยากอะผมไม่ค่อยอยากจะดูดนะ
อืม
แสบคอ
<laughs> ครับสวัสดี <laughs> อย่างชอบเลยพี่ วันนี้เดี๋ยวผมตั้มนะฮะแล้วก็ข้างๆผมนี่คือคุณ
จิตสัมผัสครับผม
<laughs> คุณอะไรครับ
จิตบำบัดครับ
นี่ ดูการแต่งตัวเขานี่ น่าจะบำบัด <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนมาบำบัดกันนะครับกับ
ครับผม
การรีวิว Xiaomi Mi Note สิบ
มี่ ครับ
แล้วก็ iPhone SE
ครับ
ใช่
สองพันยี่สิบ
แมน
ถามว่าทำไมเราถึงทำสองตัวนี้นะครับเราหมั่นเคี้ยวเราอยากทำเองทำไม
ทำไมครับ อืม
เราหมั่นไส้ตีเฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ทั้งสองค่ายเขาจะชอบทะเลาะต่อตีกันแล้วราคาของทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันเท่าๆกันเลย
ใช่
iPhone SE สองพันยี่สิบ พี่รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันราคาเท่าไหร่ครับ
ประมาณหมื่นเจ็ดได้ใช่
อ่าประมาณหมื่นเจ็ดพัน
อืม
Mi Note สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาเท่าไหร่แบงค์
อืมถามไม่ดูดิ
อ๋อถามได้เท่าไหร่พี่ไอ้ยี่นี่ไม่มีความรู้อะไรเลย test เกมอย่างเดียว
ก็เปิดตัวราคาประมาณหมื่นเจ็ดเหมือนกันครับหมื่นหกเก้าเก้าประมาณนั้นแหละอืม
อืม อ่าก็ราคาใกล้ๆกัน
ใช่
ในรุ่นที่เป็นความจุหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดเอาหกสิบสี่มาเนี่ยมันจะดูรังแกมี่เกินไป
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นเราต้องเทียบมันใกล้ๆกันสองตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นที่ต่างกันอย่างชัดเจนตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวคุ้มของ
ครับ
iPhone
ใช่
ตัวหนึ่งเป็นตัวเทพของ Android
ใช่
ในเรทราคานี้ดังนั้น
ใช่
วันนี้เราจะเอาทั้งสองตัวนี้มาเทียบให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ประกอบการตัดสินใจเงินคุณคุณจะซื้อตัวไหนก็ได้
ครับ
พวกเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียซื้อกันมาเองทั้งสองตัวผมก็จะมาเล่าฟีเจอร์
ครับ
พี่นิวก็จะ
กล้อง
อ่าแบงก์ก็จะ
เกรม
คุณจิตบำบัด <laughs> กูเรียกมึงผิดเองเพื่อนขอโทษอ่ะทีนี้มาเริ่มจากฟีเจอร์ก่อนละกันฟีเจอร์ของ iPhone SE แล้วก็สเปคโดยคร่าวๆ
อืม
iPhone SE สองพันยี่สิบ นะครับมาพร้อมกับหน้าจอที่เรียกว่านวัตกรรมใหม่เลย
ครับ
ครับ
ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ไอพี
โอ้โหใหม่ซะเหลือเกิน
เอสนะครับ ซึ่งเขาใช้มาตั้งแต่ iPhone หก นะฮะเชฟเรียวเฮ้ยคุณจิตสัมผัสอ่าโอเคสแกนนิ้วก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่
ครับ อืม จิตสัมผัสครับ ครับ
นะครับก็เป็นสแกนนิ้วที่ปุ่มนะครับซึ่งใช้มาตั้งแต่
ใช่
iPhone เจ็ด จอเขาเนี่ยสว่างมากข้อดีคือสว่างนะครับใช้งานกลางแดดได้สบายแล้วก็ถ้าเกิดว่าพังขึ้นมาอะไรเนี่ยผมบอกเลยถูก
ครับ อืม ครับ
ค่าเปลี่ยนประมาณ เจ็ดแปดร้อย แล้วก็ดีเหมือนเดิมด้วย
ครับ
กล้องหน้าหนึ่งตัวคือเจ็ดล้านกล้องหลังหนึ่งตัวคือสิบสองล้าน
ครับ
ซี พี ยู ด้านในเนี่ยก็เป็น Apple เอ สิบสาม Bionic แรมให้มาสามกิกซึ่งแรมสามของ
อืม
iPhone เนี่ยคูณคูณสองคูณสามไปเลยเทียบกับ Android
ใช่
แล้วก็ Storage เริ่มต้นอยู่ที่หกสิบสี่กิกแต่ว่ารุ่นที่เราหยิบมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดราคาก็จะดัมขึ้นมาเป็นหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ใช่ ถูกต้อง
แบตเตอรี่ให้มา หนึ่งพั พันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด มิลลิแอม
โอ้โห
พร้อมกับ fast charge สิบแปด วัตต์ ซึ่งต้องซื้อแยกอีกประมาณ สองพัน กว่าบาท
ครับ
<laughs> มึงขี้เหนียวเหลือเกิน ในกล่องเนี่ยให้มาเป็น
อ่า
ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ธรรมดานะครับสาวก
ครับ
iPhone เขายินยอมที่จะจ่ายอยู่แล้ว พวกนี้ไม่มีปัญหา ฟีเจอร์เรื่องของการชาร์จเนี่ยนะครับ ใช้เวลาชาร์จ สิบแปด วัตต์ที่ให้มานะพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาที
โอ้
แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่ว่าข้อดีคือเขากันน้ำกันฝุ่นไอ
อ่า
พี หกสิบเจ็ด
ครับ
นะครับ แล้วก็มี wireless charge ด้วย
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยมี Note สิบ เนี่ยไม่มี ทีนี้ย้อนกลับมาในฝั่งแบงค์
ครับ
นะครับ Mi Note สิบ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่เจ็ด นิ้ว ใหญ่กว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ยหลายเท่าเลย
ใช่
นะครับ เป็นความละเอียด Full เอช ดี ซึ่งตัว เอส อี เนี่ยเป็นแค่ เอช ดี
ครับ
Panel จาก ไอ พี เอส ตัวนี้เป็น AMOLED
สุดยอด
ครับ
สแกนนิ้วครับ ไม่ได้อยู่ที่ปุ่ม เป็นสแกนนิ้วใต้จอ
ครับ ใช
เจนให่ม่แล้วนะครับ รองรับขอบเขต พี สามและ
ครับ
เอช ดี อาร์ สิบ ดู Netflix ได้สบาย
ครับ
ดูไฟล์ เอช ดี อาร์ ใน YouTube ได้สบาย
อืม
นะครับ ดังนั้นจอเนี่ย Note สิบ กินขาด
ครับ
ครับ
นะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน และกล้องหลังที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยคือ
อืม
หนึ่งร้อยแปด ล้าน
ครับ
พร้อมกับเลนส์อื่นๆอีกแล้วเนี่ยรวมทั้งขโยงเนี่ยมีเลนส์ทั้งหมด ห้า ตัวด้านหลัง ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้นะครับ แต่ว่า โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยไม่มี
ครับ
นะครับ ซี พี ยู เนี่ยให้มาเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี
ครับ
RAM เนี่ยหกกิก แล้วก็ Storage เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก
ครับ
ครับ
นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมพูดไปเลยว่าความแรงเนี่ยสู้ iPhone SE สองพันยี่สิบ ไม่ได้
อืม
คนละฝั่งโลกเลยตัวนี้เป็นแค่ซีรีส์กลาง
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่า
ครับ
iPhone SE สองพันยี่สิบ เนี่ย
ตัวท็อป
เป็นตัวท็อปเลย แบตเตอรี่ให้มาเป็น ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์
ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับ iPhone SE สองพันยี่สิบ แล้วเนี่ย ตัวนี้จะให้มาเยอะกว่าประมาณนะครับ เกือบเกือบสามเท่า
อืม
<laughs> แล้วก็ใช้งานจริงก็ต่างกันอย่างสุดขั้วเลย fast charge สามสิบ วัตต์มาเลยในกล่อง
ครับ
ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ และของแบงค์เนี่ยใช้เวลาชาร์จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาที
ครับ
ซึ่งเยอะกว่า iPhone อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าชาร์จให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของแบงค์จะใช้เวลาแค่ หกสิบห้า นาทีเท่านั้นหรือพูดง่ายๆ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง ห้านาทีเต็ม
ห้านาที
ครับ
นะครับ รองรับ Power Delivery
อืม
แต่ไม่มี Wireless Charge
นะ
อืม
และไม่มีกันน้ำกันฝุ่นเหมือน iPhone SE สองพันยี่สิบ
นะ
ครับ
นะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน แจ็ค สามจุดห้า มิลยังมีอยู่ ถือว่าดีมาก นี่คือเรื่องของสเปค แล้วก็ฟีเจอร์
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าเน้นกล้องเน้นแบตของแบงก์ก็จะดูเด่นกว่าจอด้วย
อืม ใช่ใช่
ใช่ครับ
ของพี่นิวก็จะเน้นในเรื่องของการอัปเดตความแรงกันน้ำ แล้วก็มีความเป็น iPhone ในรุ่นราคาถูกที่สุดแล้ว ผมขอถามเรื่องของกล้องแล้วกันพี่
ครับ
ทั้งตรงตรงนี้ที่พี่ไปเล่นมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องกล้องเหรอครับต้องทำใจครับผมว่าตัว เอส อี มันมีกล้องมาแค่ตัวเดียวนะครับประสิทธิภาพเรื่องของมุมมองเรื่องอะไรมันไม่หลากหลายเท่ากับทางฝั่งนู้นอยู่แล้ว
ครับ อืม
พี่จะมาขิงของผม
นะครับทางฝั่งนู้นเขามีกล้องมาให้ถึงห้าตัว แล้วก็เรื่องของเซ็นเซอร์ก็เล็กกว่า
ครับ
ตัวนั้นเขาเซ็นเซอร์ใหญ่นะใหญ่มากเลยทีเดียว
อืม
เก็บรายละเอียด skin tone skin tone เนี่ยให้ตัวมี่เลยครับ
โอ้
Mi Note สิบ
อืม
พี่สู้ผมไม่ได้หรอก
แต่ว่าถ้าเกิดเน้นความสมจริงนะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบต้องการสำเร็จรูปเอาไปทำต่อไปอะไรถ่ายแบบว่าเน้นง่าย
ครับ
ยกขึ้นมาปุ๊บก็ถ่ายได้เลย แล้วก็ไปแต่งในแกลเลอรี่ของเขา
อืม
แอปเอิบต่างๆนานาผมว่าตัวนี้ก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะ ผมว่าชัตเตอร์ตัวนี้มันค่อนข้างเร็วเพราะว่า
เรียกว่า shutter lag น้อย
ใช่ เพราะชิป ซี พี ยู มันค่อนข้างแรงนะครับ
เอช ดี อาร์ เป็นไงบ้างพี่ อันนี้ผมให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ
ผมไม่รู้นะว่ามันแพ้ไม่แพ้แต่เหมือนกับว่า ผมว่า iPhone เขาอาจจะตั้งใจให้มันเป็นแบบเนี้ย
อืม
อืม
ไม่ให้มันแบนจนเกินไป เพราะผมสังเกตทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด Pro Max หรือว่ารุ่นนี้หรือว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้
ครับ
เขาก็จะทำ เอช ดี อาร์ อยู่แค่เนี้ยเขาจะไม่ดึงเงามืดขึ้นมาเยอะ
อืม อืม
แล้วก็จะไม่ลดไฮไลท์เยอะเกินไป
iPhone SE เนี่ยเวลาเปิด เอช ดี อาร์ หรือว่าการถ่ายรูปภาพมาเนี่ย ผมว่ามันไม่เหมือนกับ สิบเอ็ด เลย
อืม
ใช่
มันเหมือน แปด ซะมากกว่า แปลกเหมือนกัน
ครับ
เออ ก็เป็น feeling หนึ่งที่ผมว่าผมไม่ค่อย enjoy กับการถ่ายภาพของมันเท่าไหร่นะ ในในส่วนตัวพี่พี่คิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็คิดอย่างนี้เหมือนกันครับ ก็คือมันมี character เหมือน แปดเยอะนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็จะเหมือนเป็น
อืม
แปด ที่แบบอัปเกรด minor change มาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพิ่มนิดนั่นนี่หน่อย
อืมอืมอืม แต่ว่าบางคนคาดหวังว่า เอ้ย มันเป็น generation ใหม่ มันควรจะเหมือนกับ
อืม
สิบเอ็ด ไหม มันควรจะ
ไม่
สิบ เอส ไหม
ผมว่ามันมีความคล้ายๆ ระหว่าง แปด กับ เอ็กซ์ อาร์
อืม
อืม เหมือนเอาสองตัวนี้มารวมกัน
แล้วการที่มันมีเลนส์มาเยอะๆแบบนี้พี่สำหรับพี่มันมีประโยชน์ไหม บางคนเขาแบบ เอ้ย ไม่เป็นไรกล้องเดียวหนูก็หนูใช้เจ็ดอยู่หนูไม่เห็นรำคาญเลยเลย
อืม มีนะ อย่างเอาแค่เรื่องซูมเนี่ย ไอตัวนั้นก็กินขาดแล้ว
อืม ซูมแม่งมีสองช่วงด้วย
โอ้โห
<laughs> คือมึงจะเอาซูมไหน ซูมสองหรือซูมห้า
ครับ ใช่ ultra wide ก็ดี เพราะตัวนี้ไม่มีใช่ไหม
แล้วเลนส์หนึ่งร้อยแปดล้านที่มันให้มามีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนพี่ผมอยากรู้ตรงนี้
น้อยมากเลยนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้โหมด ร้อยแปด ล้านหรอกก็
อืม
อืม
ก็โหมด auto ธรรมดาเนี่ยแหละคือเซ็นเซอร์มันใหญ่อยู่แล้ว
อืม ครับ
อย่างพวกถ่ายอาหารเนี่ย
ครับ
อืม
มิติต่างกันเลยครับ
มันเหมือนเอากล้อง compact ไปถ่ายกับ full frame ปะ
ถูก ใช่ มันมีการละลายหลังที่แบบ มันไม่ใช่ใช้ซอฟต์แวร์อะ
อืม
ถ้า iPhone อะซอฟต์แวร์ แล้วไกลไปก็ไม่ได้ ใกล้ไปก็ไม่ได้อีกไม่ทำละลายให้กูอีก
อืม เออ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 
โอ้โห
<laughs>
พอทำละลายด้วยซอฟต์แวร์มันก็เหมือนภาพตัดแปะอีก
อืม
ไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นจะได้เปรียบมากกว่าเยอะ
ครับ ภาพนิ่งคือพี่นิวตัดสินเลยว่าโน้ตสิบ
ใช่ครับผม อันนี้ต้องยอมรับจริง
กินขาดไป แล้วงานวิดีโอล่ะพี่
งานวิดีโอให้ iPhone ครับแต่ว่ามัน
จริงเหรอพี่
เฮ้ย
จะมีบางความละเอียดอย่างเช่น โฟร์ เค สามสิบ อย่างเงี้ย
ครับ
ตัวมี่ดันทำกันสั่นได้ดีกว่า
เฮ้ย ได้ไงวะ มีชนะวิดีโอ iPhone เนี่ยนะ
คือตัวนี้มันย้วย
อ่าอ่าอ่านึกออกพี่นึกออก
เออ ทั้งทั้งที่แบบเดินด้วยกันเนี่ยพร้อมกันเนี่ยกลางวันอะ iPhone อะอยู่ดีบุ๊บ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 อย่างนี้เลยอะ
ย้วย
เออ ซึ่งไม่เคยเห็นใน iPhone รุ่นไหนมาก่อน
ครับ
เห็นรุ่นนี้รุ่นแรกที่มันย้วยขนาดนี้ หกเอส
คือ
ยังนิ่งกว่า
ใช่ใช่ผมเคยคุยกับพี่นิวเรื่องนี้เหมือนกันว่างานวิดีโอของ iPhone SE อะครับมันจะไม่เหมือนงานวิดีโอของ
ใช่
iPhone ทุกรุ่นที่เราคุ้นเคยเลย
อืม
เหมือนทำซอฟต์แวร์มาครึ่งๆกลางๆ แล้วก็อันนึงที่ผมไม่ชอบคือกลางคืนพี่พี่เล่า
ครับ
feeling ถ่ายกลางคืนหน่อยเป็นยังไงบ้าง
มันก็จะโฟกัสไม่ค่อยจะเข้าอ่ะ
อืม
ในที่แสงน้อยอย่างเงี้ย
มีเป็นไหมพี่
มี่ก็เป็นนะ แต่ว่า ผมว่ามันยังเข้าเร็วกว่าตัว iPhone บางที iPhone มัน track หาไม่เจอเลยอ่ะ
อืม
มันก็หลุดแบบกระจายไปเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งมันผิดมาตรฐาน iPhone ไปเลย
ใช่ อันนี้แปลกมากๆครับผม
ดังนั้นอ่ะสรุปสำหรับพี่งานภาพนิ่งพี่ให้ใคร
ภาพนิ่งให้มี่ครับ
งานวิดีโอเหรอพี่
วิดีโอนะ ถ้าตัดเรื่องของไอ้ที่มันย้วยออกไปนะ ก็ยังให้ iPhone ดีกว่าอยู่แต่ว่าจากที่พี่ลองนะ
อืม
เรื่องของการกันสั่นในทุกความละเอียดอะมี่นิ่งกว่า แล้วก็ย้วยน้อยกว่าด้วยเนี่ย ประเด็น
เออมันเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่คุณต้องดูนะเรื่องนี้
เสียดายมาก ตัวอุ้ย อันนี้จุดเด่นเลยครับ
นั่นไง
ยังไงพี่
โหมดหน้าชัดหลังเบลอร์ผมชอบตัวนั้นมาก
ทำไม
ทำไม
ชอบ
อ่ะ
ครับ
กว่า โอ้โห ทุกรุ่นเลย เลนส์ปกติคูณหนึ่งอ่ะ มันก็ถ่ายละลายหลังเหมือนพวกทั่วๆไป
ครับ
แต่พอมาเป็นคูณสองปุ๊บอ่ะ
อืม
มันได้ละลายแบบจากเลนส์ด้วยแล้วจากซอฟต์แวร์ช่วยด้วย มันมีมิติมาก ซึ่งผมถ่ายทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ย ผลออกมาคือเหมือนใช้เลนส์พวก portrait ถ่ายเลยได้ bokeh ดวงใหญ่สวย
จริง
perspective คือ
ๆแคบเหมือนกัน
ใช่
ก็มาเล่าให้ได้ฟังกันในงานภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอลองดูแล้วกันชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นอ่ะถัดไปเรื่องของเกมแล้วกันในฝั่งของแบงค์
ครับ อืม
Mi Note สิบ แล้วก็ iPhone SE สองพันยี่สิบ แบงค์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างในสองตัวนี้เอาเริ่มจาก
อาร์ โอวี
เอส อีก่อนแล้วกัน
iPhone SE สองพันยี่สิบ
ครับ
อุ้ยคุณได้พูดแล้ว
<laughs>
เอากันที่เกม อาร์ โอ วี ก่อนเลยการปรับก็แตกต่างกันอยู่แล้ว
อ่ะ อาร์วี
ตอนนี้เนี่ยเปิดการแสดงผลได้สูงมาก
อ่ะ
แล้วก็ตัว frame rate เนี่ยได้ หกสิบ เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง แน่นอนนะว่าลื่นแต่ว่าที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือเสียงมันแห้งไป
ครับ อืม
แล้วก็หน้าจอมันเล็กไป
อืม
ปุ่มเปิ่มต่างๆเนี่ยก็คือ
เบียดเบียดกันหน่อย
โอ้โห ถ้าเกิดถามว่าเรื่องวิดีโอเรื่องสีต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าวิดีโอที่เขา render ออกมาเนี่ยโคตรเทพเลย สีรายละเอียดเสียง
อืม
สามอย่างนี้คือโคตรจะ perfect
ครับ
ถ้าเกิดคุณมองข้ามเครื่องมันไปได้นะ
Ultimate. Double kill. Destroy the tower.
แล้วก็เกมต่อไปเกม พับ จี
อ่ะเป็นอย่างไรบ้าง
ตัวนี้เนี่ยปรับกราฟิกได้ เอช ดี อาร์ เอช ดี แล้วก็ตัว frame rate เนี่ยปรับได้ถึงสูงสุด
คือง่ายๆถ้าเกิดว่าเป็น Android คือคุณจะต้องใช้ แปดห้าห้า
แปดหกห้า
แปดหกห้าถึงจะปรับได้แบบนี้
เออ ถูกต้องในราคา
อันนี้
หมื่นห้า
<laughs> ในราคา หมื่นห้าพัน คุณปรับได้เหมือนพวกเทพๆแบบนั้นเลย
พัน
ใช่
ใช่ ถามว่าเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง คือเล่นเกมมันลื่นอยู่แล้วแหละ
เออ
แต่ว่าคนที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ส่วนใหญ่
ครับ
จะไม่ชอบใช้หน้าจอเล็ก
เพราะ
เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าปุ่มมันเยอะ
เออ
การทำงานในเกมมันเยอะ
อืม
เออ อย่างนั่งบ้างยิงบ้าง reload กระสุน
มันมีโอกาสที่มันจะกดผิด
แต่พลาด
พลาด
อ่า
ใช่ แล้วก็เรื่องของหน้าจอเนี่ย แค่มือผมมาปิดอย่างเงี้ย
อืม
พี่นิวลองเอามือปิดหน้าจอ
อ่ะพี่นิวลองดูพี่
<laughs> กับตัวนี้เออ
มิดแล้ว
เอาดิ
เอออันนี้คือมิดแล้วอ่ะ
เออ อืมด้วยความที่คนมันมือใหญ่ใช่ไหม
อืม
อืม
เวลาเล่นเกมเนี่ย หันซ้ายหันขวาเนี่ย มันหลุดจอง่ายเลยนะ
อืม
แล้วก็จอหน้าจอของเขาเนี่ยมาไม่เต็มด้วย
ก็ control ยาก
control ยากมากๆ
แต่ปรับได้สูงแล้วก็ลื่น อ่าโอเคอ่ะถัดไป
Call of Duty
ครับ Duty
อ่า ตัวนี้เนี่ยปรับกราฟิกได้สูงมากแล้วก็ตัว
ครับ
frame rate ได้สูงสุด ผมชอบนะ ตัวนี้ในการเล่นเกม
อืม
Call of Duty อะรู้สึกว่าภาพมันสวยมากๆ
อืม
feeling การ touch ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งควบคุมง่ายเวลาเรา quick zoom เข้าไปควบคุมง่ายมากแค่เลื่อนปื๊ดเดียว
อืม
<laughs> มันก็หันตาม
อืม
เพราะว่าหน้าจอมันเล็กไงครับ
มีความดีในข้อหน้าจอเล็กละ
มีความดีในหน้าจอเล็กด้วยใช่ แล้วก็เรื่องของเสียง อันนี้ผมมองว่ามันใช้ได้เฉยๆ
อืม
ไม่ได้ถึงกับดี
คือคือเราคาดหวังว่าราคาหมื่นห้าหรือหมื่นเจ็ดเสียงควรจะดีกว่านี้
อืม เสียงมันควรจะแบบฟังแล้วมีมิติกว่านี้
แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างกับการเล่นเกม
แบตเตอรี่นะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยลดไปประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะปกติถ้าเกิดเป็น Android หรือราคานี้พี่แบตเตอรี่ลดไปประมาณสักสิบห้า
โอ้โห
สิบหกหรือว่า
อืม
อืม
เก่งๆหน่อยก็ยี่สิบ ยี่สิบสี่
ยี่สิบ ผมให้ ยี่สิบ เลยอืม
อ่ะแต่ตัวนี้
ลดไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเล่นเกมแบบพวก อาร์ วี ยาวๆเนี่ย ผมให้สัก สองชั่วโมงครึ่งหมด
อืม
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 นั่นคือข้อเสียที่คุณจะได้ไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอุณหภูมิไม่พูดก็ไม่ได้ด้วย
ครับ
ตัวแค่นี้ประมาณสี่สิบ
อืม
ปลายๆอ่ะ
สี่สิบปลายปลายโอ้
เอ้ย ไม่ไม่
โอ้
สี่สิบ ปลายๆ สี่สิบ ต้นๆ พูดผิด
กูตกใจเลย
อุณหภูมิเรา
ไม่ อุณหภูมิ ประมาณ
<laughs>
สี่สิบ ต้นๆแต่ว่าอุณหภูมิตั้งต้นเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
สามสิบเอ็ด นะ
โอ้ก็คือขึ้นไปสูงมาก
อืมขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
เกือบสิบองศา
ด้วยความที่เครื่องมันเล็ก
ครับ
ถัดไปล่ะแบงค์ถ้าเกิดว่าเล่นเกมกับ Mi Note สิบ เป็นยังไงบ้าง
ลูกรักผมเองเลย
อืม
อาร์ โอ วี นะครับ ตอนนี้เนี่ยถึงจะปรับสูงมากไม่ได้อย่างเขานะ แต่ว่าเรื่องความลื่นหรือว่า feeling การทัชอะไรต่างๆ ก็เหมือนกัน
อืม
ก็เล่นได้ลื่นๆเหมือนกันครับ ตัวนี้ไม่กระตุก เสียงผมมองว่าตัวนี้เสียงดีกว่านะแต่
เป็นลำโพงเดี่ยวหรือลำโพงคู่
ลำโพงเดี่ยว แต่มันจะมีปัญหา
คือ
อย่างหนึ่งคือเวลาเราเล่นเนี่ย
นิ้วเราจะไปนาบ
นิ้วจะไปนาบลำโพงแล้วเสียงมันจะ
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
ดุ้งคิวแล้วก็เรื่องของขนาดหน้าจอมีจอ curve นิดหน่อยนี่ตรงนี้แล้ว
เออ จอ curve สำหรับสายเล่นเกมเขาชอบไหมถามก่อน
อืม จอ curve แบบรายละเอียดเกมมันจะขึ้นไปข้างบนถูกไหมคนก็จะไม่ชอบกัน
อืม อืม
แต่ผมว่าตัวนี้เนี่ยมัน curve แบบพอดีพอดีอ่ะ
อืม
มันมีแบบพวกรายละเอียดยิบย่อยต่างๆอยู่ตรงนี้ที่ไม่จำเป็น
คือเหมือนกับแถบสถานะอย่างเช่นแบบเอ่อเลือดแบต
ใช่
frame rate
อืมใช่ จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ก็ประมาณนี้อาร์
อืม ครับ
วี พับ จี ตัวนี้เนี่ยเห็นผลแตกต่างนิดนึง
อย่างไร
ตัวนี้เนี่ยปรับได้กราฟิก เอช ดี frame rate สูง
อืม
ซึ่งแน่นอนแล้วว่าปรับต่ำกว่า iPhone SE สอง เยอะมากๆสำหรับตัว
อืม
frame rate นะ
แล้วเล่นลื่นปะ
เล่นลื่นนะครับ แต่ว่ามันไม่ smooth
แล้วถ้าเกิดว่าเราปรับต่ำแล้วเล่นล่ะ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราปรับต่ำแล้วก็เปิด frame rate เป็น Ultra ลื่นขึ้นกว่าเดิม ลื่นขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย
คือเหมือนหน้ามือ
<laughs> เป็นหลังตีนเลย
เฮ้ย ต้องหลังมือดิเพื่อน
เออมีหลังมือเลย จริง
แล้วเวลาเล่นในเกมการ control ดีกว่า เอส อี ป่ะ เพราะจอมันใหญ่กว่า
ผมว่าดีกว่าเยอะเลยแหละ ด้วยความที่หน้าจอมันใหญ่นะครับ ปุ่มเปิดอะไรก็สามารถปรับ
ให้มาอยู่ริมๆได้
setting ตั้งได้ใช่
กลายเป็นว่าพอปุ่มมาอยู่ริมๆเยอะๆนะครับ ตรงกลางเนี่ยมันมีพื้นที่ไว้ให้ดู
ใช่ เราไม่ไม่ต้องเพ่งด้วยเอออีกอย่างหนึ่ง
มุมมอง อ่า ให้ดูมุมมอง
มีเสียงเท้าเห็นปะเรียบร้อย อืมแล้วก็มาที่เกมสุดท้าย
ครับ
Call of Duty
อย่างไรเพื่อน
ตัวนี้ปรับตัวกราฟิกได้สูงมาก frame rate ก็ได้สูงมาก
เย็ดเค
ตอนนี้ถามว่าเล่นลื่นไหมเล่นลื่นนะครับเล่นลื่นมากด้วยแหละ
ครับ
แล้วก็เสียงเนี่ยดีด้วย
อืม
feeling การ touch ก็คือตามนิ้วไม่หน่วงโอเคเลย
อืม
แต่ว่าที่ผมมองว่ามันเหมือนเหมือนกันกับ iPhone SE ก็คือจังหวะ quick zoom เหมือนเดิม ตัวนี้เนี่ยจะไม่กระตุกเลยนะ
อืม
อืมด้วยถ้าเป็นตัวที่เป็น แปดสี่ห้า
หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ จี
อืม ตัวนี้อ่ะจะมีกระตุกบ้างแต่
แต่ว่า เจ็ดสามศูนย์ จี
ไม่กระตุกเลย
เย็ดเค
เอ็ดเคเป็นไงล่ะ
อาจจะเป็นด้วยด้วยแรมที่เยอะหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
อ่า
แรมตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็น Snapdragon แล้วให้แรมมาแบบหกกิกอะไรเงี้ย
อืม
เวลาเล่น Call of Duty เนี่ยผมสังเกตหลายตัวแล้ว Quick Zoom เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเลย
ใช่
สรุป Call of Duty ดีไหม
Call of Duty ดี
อ่ะ
เล่นได้ อัดหน้าจอก็ได้
โอเค
กำลังยิงอยู่กำลังยิงอยู่ไม่ว่าคุณไม่ว่าคุณไม่ว่าคุณคุณหนีไปไหนล่ะ คุณคุณหนีกรรมตามสนองคุณไม่ได้นะผมบอกเลย ฟึบ
แบตเตอรี่เป็นยังไงบ้างความร้อน
ความร้อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจากที่ลอง test นะขึ้นมาประมาณ สี่ องศาเองตัวนี้รักษาความร้อนได้ดีมากเลยนะ
โอ้ จริงเหรอ
จริง เออ
ในขณะที่ iPhone ขึ้นมาเป็นเป็นสิบอะ
เออ เกือบสิบอะ
อืม
ตาหนึ่งลดไปกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อน
ตาหนึ่งลดไป สิบสอง นาทีอะลดไป สามเปอร์เซ็นต์
โอ้
น้อยนะ น้อยนะ
อ่ะมึงตีเป็นชั่วโมงให้หน่อยได้ไหม
ตีเป็นชั่วโมงใช่ไหม สิบสอง สี่ สาม สี่ สิบสอง
สิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่
ในขณะที่ iPhone เอส
อืม
อี ของพี่นิวครับหนึ่งชั่วโมงลดไป
สามสิบ
สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
ห่างกันประมาณสักเกือบเกือบสามเท่าอ่ะแล้วเล่นเกมไปบันทึกหน้าจอไปสำหรับแบงค์มัน
ใช่ครับ
work ไหม
ผมว่า work ไม่กระตุกด้วย เล่นได้
ไม่ไม่เหมือนกับพวก เจ็ดสองศูนย์จี
เออใช่ ตัวนี้เนี่ยเล่นได้ไม่กระตุกเลย
อืมอ่ะโอเคเดี๋ยวกูสรุปให้แล้วกัน
จัดไป
อ่ะ iPhone เนี่ยข้อเสียผมว่าสำหรับสายเล่นเกมนะพี่หนึ่งแล้วคือจอเล็ก
อืม ใช่
แบตไม่ได้อึดมาก
ครับ
พอร้อนแล้ว frame rate drop
อ่า
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเล่นเกมที่ต้องใช้ tool เยอะๆ อย่างเช่นพวก พับ จี หรือ Call of Duty อย่างเงี้ยหน้าจอเล็กมันจะอึดอัดแต่ข้อดีก็อย่างที่บอกมันแรง
ใช่มันแรง
แล้วคุณซื้อไปเนี่ยคุณเล่นได้เลยครับอีกประมาณสามปีสี่ปี
ใช่
อืม
ผมกล้าพูดเลยสบายๆอ่ะพูด
อืม
ครับ
เผื่อไปเลยสบายๆแต่มี่อาจจะแลดูแบบเฮ้ยเหมือนเป็นมวยรองแต่
ใช่
อืม
พอจริงๆแล้วเนี่ยแบตอึดกว่าเยอะ
คุ้ม
ครับ
เยอะ
เล่นไปบันทึกหน้าจอไปก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แล้วก็ setting โอเคอาจจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับต่ำหรือปรับกลางปุ๊บเนี่ยลื่นพอๆกันเลย
อืม พอ
อย่าง พับ จี เงี้ยเปิด frame rate ultra ได้ด้วยซ้ำก็เอาไปสิไม่เห็น
ครับ
เออใช่ไหม
เป็นไร
อืม
เอาในวันนี้เราอาจจะแลดูเหมือนรังแก
iPhone
iPhone นะแต่นี่
iPhone
อืม
คือผล test ที่เราไป test มาจริงๆแล้วเราไม่ได้อคติกับใคร
ใช่
เพราะว่าไอ้พวกที่คุณเห็นเราก็ซื้อกันมาเอง
ครับ ใช่
ดังนั้นสำหรับสายเล่นเกมผมว่าแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าเกิดถามผม
ใช่ครับ ส่วนตัว
ผมว่าผมเลือก
มี
Mi ดีกว่า ผมว่าจอเล็กสำหรับผมมันไม่ตอบโจทย์แล้วในปี
ใช่
สองพันยี่สิบ
ครับ
ใช่ครับ
พี่นิวเลือกใครพี่สำหรับสายเกม
นี่ครับ
ของแบงค์ไม่ต้องสืบแล้วเฮียนี่มีแน่นอน <laughs> อ่ะสรุปสรุปสำหรับพี่พี่มีความคิดเห็นยังไงบ้างพี่นิวกับตัว
ครับ
iPhone และ Mi Note สิบ ครับ
มันก็ดีทั้งคู่อะครับแต่ว่าความคุ้มค่ามันขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณมากกว่าแต่ละคนมันมีความต้องการไม่เท่ากันน่ะ
อืม ครับ โอ้โห
หล่อจัด
จริงนะบางคนต้องการแค่เนี้ยบางคนไม่ได้ต้องการกล้องอะไรเยอะอะคือต้องการความง่าย
นี่แม่งหล่ออีกแล้วว่ะ อืม เสถียรด้วย
ยกขึ้นมาปุ๊บถ่ายแชะจบโพสต์แต่งแกลเลอรี่ไม่ต้องการเอาต้องเอาต้าวายหมดอะไรโอ้โหต้องมาเยอะแยะ
กูไม่ได้ใช้
บางคนไม่ได้ไม่ได้ต้องการแบบนั้นจริงๆก็
อืมบางคนไม่ชอบ
ผมว่าอันนี้ก็คือคุ้มค่าสำหรับเขา
ครับ
ใช้งานทั่วๆไปวันหนึ่งปัดเฟซแล้วมันเสถียรอยู่แล้วสำหรับคนที่ใช้งานแบบนี้นะ
อืม ครับ
แต่ถ้าคนที่มองว่าโอ้โหเหรียญราคานี้ได้ตัวนั้นคุ้มกว่าอันนั้นแล้วแต่คุณคุณอาจจะโอ้โหเป็นคนที่เสพเรื่องของเทคโนโลยีใหม่เรื่องของเทรนด์เรื่องของอะไรที่มันหลากหลายตัวนั้นก็จะคุ้มกว่า
อืม อืม ผมขอคำถามว่าถ้าพี่นิวจะซื้อ
ครับ
อ่า
ด้วยงบ หมื่นเจ็ดพัน พี่นิวจะซื้อตัวไหนครับ
โอ้โหแม่งเลือกยากว่ะถ้าเป็นสายแบบไม่ได้ใช้อะไรเยอะอย่างเงี้ยมีกล้องอยู่แล้วหรือว่าใช้ระยะยาวอ่ะ
เสถียรเสถียร อืม
ยิ่ง iOS สิบสี่ มาแล้วด้วยก็คงจะเป็น iPhone SE ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดใช้ระยะสั้นเรารู้ว่าเราใช้แค่ปีเดียวเราเปลี่ยนเครื่องเนี่ยพี่ใช้ตัวนั้นนะ
โอเคนี่คือคำตอบของพี่นิวครับ
ครับ
ของแบงค์ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ของผมต้องสืบอีกเหรอ <laughs> ผมเลือกตัวนี้สิครับ
เพราะอะไร เพราะอะไร
ชอบเพราะว่าหน้าจอใหญ่
อืม
แล้วก็เสียงดีมี สามจุดห้า มิลมาให้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึงคือสีเขาเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่า iPhone เลยนะหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED
ครับ
แน่นอนแล้วว่าความลื่นในการทัชเนี่ยผมยกให้ตอนนี้แน่นอน
เออ
อืม
อืม
แล้วแบตล่ะ แบต แบตที่ให้มาเยอะมันมีผลกับการตัดสินใจเราปะ
แบต มีมีในเรื่องของแบตด้วยเรื่องของ
อืม
fast charge ด้วย
อืม แล้วทำไมถึงไม่เลือก iPhone
iPhone เหรอสำหรับผมผมว่าถ้าเกิดผมจะเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
ผมไม่อยากที่จะมานั่งเพ่งมองอยู่อย่างเงี้ย
แล้วมันอุตส่าห์ setting ได้สูงเลยนะเว้ย
ไม่ setting สูงหรือไม่สูงไม่สำคัญมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดคุณปรับต่ำแล้วปรับตัว
เฮ้ย
frame rate ให้มันเป็นสูงยังไงมันก็ลื่น
ก็คือปรับที่ตัวเรา
ใช่ครับ
อืม เออว่ะ เป็น เป็นอีกมุมมองหนึ่งของคนที่บ้าเกมแล้วกัน
ครับ
ถ้าในความคิดเห็นผมนะ
ครับ
อ่า
สองตัวนี้มันเลือกยากเหมือนพี่นิวบอก
อืม
ผมเองก็มีเพื่อนที่ใช้ iPhone อยู่ เพราะ Ecosystem รอบตัวเขา อย่างเวลาไปเรียนอย่างเงี้ยพี่ สมัยผมเรียนมหาลัย อาจารย์ก็ส่งไฟล์งานผ่าน AirDrop มันก็กดง่าย
ครับ
ใช่
ไปเรียนมหาลัย ขอยืมสายชาร์จ
อืม
ถ้าเกิดว่าในแก๊งแม่งมีแต่ iPhone เงี้ย มันก็ยืมเสียบกันง่าย เพราะมันเป็น Lightning ถ้าผมใช้
ใช่ครับ
Android อยู่คนเดียวในแก๊ง เฮ้ยยืมสายชาร์จหน่อย
อืม
แม่งมีแต่หัว Lightning กันสิบหัวอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไงวะ มันก็ลำบาก
ใช่
แต่ถ้า เป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตผมจริงๆ
อืม
คือผมเปลี่ยนมือถือบ่อยและผมอยากจะใช้เทคโนโลยีที่มันก้าวทันกับโลกนะตอนนั้นจอแบบใหม่
ครับ อืมอืม
กล้องแม่งหกตัว
ครับ
ไม่อึดอัด แบตอึด แล้วผมไม่กะจะใช้มือถือ สิบหกต่อเก้า ไป สี่ห้า ปีหรอก
อืม
มันไม่ได้ มันไม่เหมาะกับชีวิตผมแล้วนะตอนนี้ ถ้าถามผมนะ
อืม
ผมเลือก Mi Note สิบ คุณลองดูจากพวกเราที่ไป test มา
อืม
ประกอบการตัดสินใจนะครับ จะด่าพวกเราอวย จะด่าพวกเราเกลียด iPhone จะเหี้ยอะไรก็ได้ แล้วแต่คุณเพราะพวกเราก็ซื้อกันมาเองใช้กันเอง
ครับ
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าขอให้คลิปเราเนี่ยมันได้ให้คำตอบในการตัดสินใจซื้อของคุณก็พอ
ครับ อ่า
ใครจะด่า ใครจะว่า ใครจะดราม่า ช่างมึงเออ
เชิญ
เอาเลย ตามสบาย กูไม่แคร์
<laughs> ครับ
อย่าอย่าเพิ่งทิ้ง
เอ่อถ้าเกิดว่าอยากดูทดสอบเพิ่มเติมของทั้งสองตัวนี้นะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือเกมไปดูได้ที่ช่อง
ครับ เบิร์นจ๋าเอ้ย
เฮ้ย
เบิร์นแคมครับผม
นี่จากคุณจิตสัมผัส
ครับ
และถ้าเกิดอยากดูทดสอบเกมเพิ่มเติมครับ
ก็ต้องเกมแคมนะ
เฮ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ สู้
ใครสู้กับมึง
ต้องเป็นของมึงไม่ใช่เหรอ
สู้